น้องพอใจครับ นี่ นี่หน้าร้านสวยงามครับเออร้อยเส้นนมบ่ ยาเส้นนม บ่กินเว้ย
บ่กินก็บ่ค่อยกินบ่ได้นม
พี่น้อง ขาไก่ขาไก่ ต้มเส้นตีนไก่พี่น้องลูกชิ้นน้ำ พิเศษด้วยเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
จ้าสวยๆเอาอีก
จ้า สะอาดนะครับถูกรักกันนะไม่น้ำแข็งนี่ครับพี่น้องมา นี่นะ
นะหาเอาเมื่อทางไหน
นี่พักอยู่ได้นี่ครับแช่เย็นๆไว้ครับ <laughs> ได้ครับยกถัง
เงินนะ
<laughs> ยกถังสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับเดี๋ยววันนี้พามากิน ต้มเส้นมีบ่ไหมค่ะ
มีอยู่
เดี๋ยวมากินต้มเส้นครับพี่น้องตำบักหุ่ง เนี่ย ร้านเด็ดร้านเด็ด ตำบลหัวนาคำขึ้นพี่น้องร้านน้องพอใจ น้องพอใจครับ นี่ นี่หน้าร้านสวยงามครับ ที่ตั้งนะครับอยู่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ อยู่บ้านหัวนาคำเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาได้ครับปักหมุดมาได้ได้เนี่ย ต้มเส้นได้พี่น้อง นะคะ พิเศษเลยเลยดูใกล้เบิ้ลยัง มีอย่างแน่เมนู
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่ง
พิเศษตรีนว่ะ
เอตรีนเด้อจ้า นี่ครับผม น้ำแข็งใสน้ำแข็งปั้นเลยมีพี่น้อง นี่ได้เมนู มาได้แล้วครับเด้อ บ้านหัวนาคำพี่น้อง ศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับ พี่น้อง
นม
เออร้อยเส้นนมบ่ ยาเส้นนม บ่กินเว้ย
บ่กินก็บ่ค่อยกินบ่ได้นม
มาพี่น้องนะ ต้มเส้นต้มเส้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนั่งนี่เลย มาพี่น้องมา โอ้ ตำ
มันปลาคาสั่นหรือเปล่า
โรคมันขาสั่น เพราะว่าที่สูง มาพี่น้องมาต้มเส้น ใส่พริก ปิดจักโมงเนี่ย
ปกติกับ สี่โมงห้าโมงแล้วจ้ะ
เออ สี่โมงห้าโมงแรงพี่น้องเปิดจักโมงเช้าเลยบ่
เช้าขายเรื่อยๆขายขายไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมาได้นะครับเด้อ ไปเรื่อยครับพี่น้อง น้ำตาลน้ำตาล ใช้ได้ทุกอย่างครับน้ำปลาชูรส ต้มเส้นต้มเส้น มาใกล้ๆพี่น้องมาใกล้ๆ พี่น้อง ขาไก่ขาไก่ เดี๋ยวยั่วพี่น้องมาเลย
ต้มเส้นสองถุง อาบน้ำก่อนลูก
ต้มเส้นตีนไก่พี่น้องลูกชิ้นน้ำ พิเศษด้วยเนี่ย มามามา
มานั่งข้างนอกกันละพ่อเราได้เอาอะไร มันทำไรอ่ะ ร้ายค่ะ ต้องดูนั่น บ้าน ต้องกับม่วงเนาะ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ ถั่วงอกกรอบ
สีแดง แกงเรียนกาแฟเลย หวานไม่คุ้มไม่เหนียวว่า
ตุกตุก
เอาอีกแค่ถุงให้ต้มเส้นไปไหนย่าย ได้แยก
บ่
เนี่ยโทษหลังเนี่ย โทษหลังแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะมีน้ำแข็งใสบ่ครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
แข็งใสจักตัวนะ มือห้อนนะสิพี่น้องเผ็ดๆจักหน่อยนะน้ำแข็งใสเย็นๆหวานๆพี่น้องชื่นใจ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เร็วเด้อแม่ค้าหิวหิวหิว ว้าเหรียญน้ำแข็งใจพี่น้อง สร้างได้พี่น้องเย็นๆหวานๆอากาศร้อนๆเยอะ หวานเจี๊ยบ
ไม่เข้าเรื่องเหรอวะ รองเท้าอยู่ไหนล่ะ ไปไหน
พ่อกินแล้วพ่อต้องมันกินยาที่หลังกินจะต้องกินยาวะ กินยาวะ
หวัด
จ้านายยุ
ก็ยังอย่างแง่งๆสั่นบ่
แจ้งแล้วถึงหมดแล้ว เรื่อยที่เราคุณ พ่อเจ้าเบิ่งลูกเจ้า มันไปเอาก้อนมาเตรียมกินมันเข้าแล้ว ฟ้า เนี่ยมาใส่สู
บอกว่าเอามันก็ได้ความกินเยอะ
ไอนะลูก
ผมโตยังไงเลย
จะได้แล้ว
กินเยอะไม่ได้นะ
กินแล้วกินยานะ โอเคไหม
กินยาไหม กินยาเด้อ
ยาเด้อทั้งสองเด้อพ่อกับกินกันเด้อ
ใช่ปะ ยาไหมโอ้ยเฮีย
กินอันกินอันอื่นว่าไอกินอันนี้ว่าว่าไอ เนี่ยอยาก
กินไหม
กินอันมันน้อยกินน้ำแข็ง น้อยกินก้อนน้ำแข็งนะ ลงเลยค่ะ โอ้ยังว่างเลย
ไงวะ
ไม่ใช่ไปไปตกมัน
ว่างเลย
ต้องสวน
อ่ะ
ต้องสวน สวนมันเนียนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ป้าโจกข้ามไงเถอะวะ ผู้บาทเนาะที่ที่อยากเนาะ ไม่ได้กินโดนเนาะ
หวานเจี๊ยบ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมกินเรียบร้อยแล้วครับแซ่บแซ่บครับพี่น้อง มาแล้วครับเด้อ อ่าบ้านหัวนาคำตำบล ตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรครับพี่น้อง ไปลุงน้อยก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้น้ำด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อ่าเจอกันที่ไม้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเก็บตังค์ด้วยลูก
จ้า
จ้าก่อน
จ้า
เพื่อนนะ
จ้าสวยๆเอาอีก
จ้า
จะตำครับเนาะ
คน
โอเค
จ้า
ให้ซื้อหนมกิน
งานไปทางไหน
น้องพอใจน้องพอใจ
นอนติ
นี่ครับบรรยากาศน้องพอใจ
อ่ะหนูเก็บหนูได้
อ่าให้แม่เจ็บเลยนะ อืม
จ้ายังไงเมื่อกี้จ้าสวยไหม
จ้าสวยไหม
จ้ายังไง
จ้าสวยมาก
จ้า
เออ
แม่สอนว่าไง แม่สอนว่าไง
เก่งเก่งเก่งลูกน่ารักน่ารัก
ถ่ายรูปทำทำท่าเท่ๆให้ลุงน้อยดูหน่อย
ทำไงเท่ๆยังไง
ไหนทำไง
ทำไงให้เท่ๆให้ดูหน่อยนะเร็ว
ไม่รู้
<laughs> นี่อายทำไม
นั่นสิงโตจะมาเอาด้วย
ทิ้งโตมาเอา
โตมาเอาด้วย
นี่ครับพี่น้องมีน้ำฟรีเด้อน้ำฟรีบ่ไหมคะ เออนี่ครับบริการน้ำฟรีพี่น้องเด้อ
มันมัด
สะอาดเด้อครับถูกหลักอนามัยน้ำแข็งนี่ครับพี่น้องมา นี่ น้ำแข็งหลอดพี่พี่น้อง สะอาดพี่น้องสะอาดรับรอง อร่อย สะอาดและสดใหม่อร่อย หืม อ๋อพักบ่ พักพี่น้องอยู่นี่เอาพูดน่ะ สวยงามนะ
นะพักเอาเมื่อทางไหนบ่
นี่พักอยู่ได้นี่ครับแช่เย็นๆไว้ครับ
เอาเมื่อทางไหนบ่ครับ
<laughs> ได้ครับยกถัง
เงินนะ
<laughs> จงก็ถังไว้
ทั้งไว้ก็ได้
เอาพักไปได้แต่เอาจงถังไว้ให้ไหมค่ะ
ช่วงทางไว้ไม่ค่าบ่
ครับผม
ไม่ค่างั้นบ่
<laughs> มาได้นะครับเด้อ ร้านร้านน้องพอใจ นี่ครับ
น้องบ่พอใจบ่
บ้านฮักพอใจ
โอ้เปรี้ยวหลายแต่เปรี้ยวหอมสักคนบ่
<laughs> เดี๋ยวรีวิวข้างในเบิ่งพี่น้อง เนี่ยครับ เบิดแล้วนะครับมามาบายบายเบิดแล้วต้มเส้น ต้องสั่งจองไว้แล้วครับพี่เด้อ สั่งจองไว้เดี๋ยวเบิดครับ นี่นะครับบ้านฮักพอใจ ต้มเส้น ทุกอย่างครับ ไปจบแล้วครับพี่น้อง มาได้ครับเด้อ ครับร้านต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่งบ่มีมั้ที่บอก ฮะ
นี่
ตำบักหุ่งก็มีติ อ๋อ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้องนะ โอเคครับฝากไว้เด้อครับเด้อ บ้านฮักน้องพอใจ เกาเหลา ต้มเส้นตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยว ไอ้น้ำปั้นน้ำแข็งใสพี่น้อง มาได้ครับปักหมุดมาได้ครับเพราะ บ้านหัวนาคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เปิดจากโมงครับ
แปดโมง
แปดโมงถึง
ห้าโมงเย็น
<laughs> ทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันแต่ว่าแม่ค้าไม่ขาย <laughs> เป็นบางวันเนาะ ถ้ามีธุระแม่ค้าก็จะแจ้งไปที่ Facebook นะครับทั้ง มีเพจด้วยบ่ เพจมีบ่
มีแต่เฟซบุ๊ก
เออ Facebook เนาะ Facebook อหย่าง
เฟซบุ๊กหอมจันทร์ยอดศรี
เอาหอมจันทร์เลือกสินนะครับพี่น้องเด้อโอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย